สวัสดีครับ วันนี้ Rode Thailand จะมาสาธิตการใช้งาน Professional ยู เอส บี Microphone ซึ่งก็คือ Rode เอ็น ที ยู เอส บี Plus ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เมื่อเปิดกล่องมาก็จะเจอกับไมโครโฟนนะครับ ซึ่งมีทิศทางการรับเสียงแบบ cardioid ซึ่งด้านหน้าของไมโครโฟนก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ body เป็นโลหะครับ ตะแกรงด้านหน้าก็เป็นโลหะเช่นเดียวกัน ด้านข้างของไมโครโฟนนะครับ จะมีช่อง Headphone Output ครับ รวมถึงช่อง volume ที่ควบคุมความดังของ Headphone ครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Direct Monitor ครับ Pop Filter รวมถึงขาตั้ง ถึงจะทำมาจากพลาสติกนะครับ แต่ก็ค่อนข้างแข็งแรงเลยทีเดียวครับ Ring Mount ใช้สำหรับเชื่อมต่อไมโครโฟนกับขาตั้งต่างๆ มาพร้อมกับตัวแปลงเกลียวครับ Rode เอส ซี ยี่สิบเก้า ซึ่งเป็นสายสัญญาณ ยู เอส บี Type C มีความยาวถึง สาม เมตร สามารถใช้งานร่วมกับ Arm Stand อย่าง Rode พี เอส เอ วัน และ Rode พี เอส เอ วัน Plus ได้อย่างสะดวกครับเมื่อประกอบเสร็จแล้วนะครับ ไมโครโฟนก็จะอยู่ในลักษณะนี้ครับ ในส่วนของสเปคต่างๆ ในคลิปนี้อาจจะไม่ได้พูดถึงมากนักนะครับ สามารถรับชมได้ทางคลิป Rode เอ็น ที ยู เอส บี Plus Overview ผ่านทางลิงก์ที่แปะไว้ให้ด้านล่างครับ ถัดมาจะเป็นการสาธิตการตั้งค่าต่างๆ ผ่านซอฟต์แวร์ Rode Central ครับ และเสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ในตอนนี้จะเป็นเสียงที่บันทึกผ่านซอฟต์แวร์ Rode Connect ซึ่งเป็น Podcasting และ Streaming Software สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีผ่านทางเว็บไซต์ของ Rode ครับ ส่วนแรกก็จะเป็นในส่วนของ Input Level ครับ ใช้สำหรับตั้งค่าระดับของสัญญาณไมโครโฟนให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมครับ ทดสอบ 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 ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ High Pass Filter ครับ ซึ่งสามารถเลือกได้ สาม แบบ นั่นก็คือปิดการใช้งาน ใช้งาน High Pass Filter ที่ความถี่ เจ็ดสิบห้า เฮิรตซ์ ใช้งาน High Pass Filter ที่ความถี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เฮิรตซ์ ซึ่ง High Pass Filter จะช่วยตัดเสียงย่านความถี่ต่ำที่เราไม่ต้องการออกไป ช่วยลดการเกิดปัญหา และทำให้เสียงเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นครับ และนี่จะเป็นการทดสอบการใช้งาน High Pass Filter นะครับ ซึ่งจะเริ่มจากการปิดการใช้งาน High Pass Filter ครับ ฮึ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  เปิดการใช้งาน High Pass Filter ที่ เจ็ดสิบห้า เฮิรตซ์ครับ ฮึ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  เปิดการใช้งาน High Pass Filter ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เฮิรตซ์ครับ ฮึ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  ถัดมาอีกก็จะเป็นในส่วนของ Noise Gate ครับ ซึ่ง Noise Gate คือประตูที่เปิดปิด ซึ่งจะยอมให้เสียงที่มีความดังในระดับหนึ่งเท่านั้น จึงจะสามารถผ่านไปได้ Noise Gate จะช่วยลด Background Noise ในช่วงที่ไม่ได้ใช้งานไมโครโฟน หรือไม่ได้พูดนั่นเองครับ หากไม่ได้ใช้งาน Noise Gate เสียงจะมีลักษณะแบบนี้ครับ นี่คือเสียงที่ไม่มีการใช้งาน Noise Gate ครับ กลับไปเปิดการใช้งาน Noise Gate ครับ ทดสอบสวัสดีครับ ทดสอบ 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 ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ Compressor นะครับ ซึ่ง Compressor ก็จะทำหน้าที่บีบอัดสัญญาณ ไม่ให้ระดับสัญญาณมีความแรงมากจนเกินไป ซึ่งจะทำให้เกิดเสียงแตกนั่นเองครับ และเราจะมาทดสอบการใช้งาน Compressor กันนะครับ โดยผ่านการตะโกนครับ หากไม่ใช้งาน Compressor ถ้ามีการตะโกนเกิดขึ้น ทดสอบ ทดสอบ สวัสดีครับ เช็ค เช็ค เฮ้ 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 และหากมีการใช้งาน Compressor และมีการตะโกนเกิดขึ้น ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ เช็ค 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 เฮ้ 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 สวัสดีครับ ทดสอบ ถัดมานะครับ ก็คือในส่วนของ Aural Exciter ซึ่ง Aural Exciter ก็จะเป็นเครื่องมือปรับแต่งเสียงครับ ซึ่งจะปรับแต่งเสียงในส่วนของย่านความถี่กลางสูง ช่วยให้เสียงพูดหรือเสียงร้องเพลง มีความชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมได้ครับ และนี่จะเป็นการทดสอบการใช้งาน Aural Exciter ครับ ซึ่งณตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดการใช้งาน Aural Exciter ครับ ทดสอบ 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 และจะเปิดการใช้งาน Aural Exciter ครับ ทดสอบ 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 และในส่วนสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Big Bottom เป็นเครื่องมือปรับแต่งเสียง จะปรับแต่งเสียงในส่วนของย่านความถี่กลางต่ำ สามารถช่วยให้เสียงพูดหรือเสียงร้องเพลง ของคนที่รู้สึกว่าตัวเองเสียงบาง มีเสียงที่หนาขึ้นกว่าเดิมได้ครับ และนี่จะเป็นการทดสอบการใช้งาน Big Bottom ครับ เริ่มจากการปิดการใช้งาน Big Bottom ครับ ทดสอบ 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 เปิดการใช้งาน Big Bottom ครับ ทดสอบ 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 ปิดการใช้งานนะครับ ทดสอบ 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 เป็นยังไงกันบ้างครับ กับฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ที่มีอยู่ใน Professional ยู เอส บี Microphone อย่าง Rode เอ็น ที ยู เอส บี Plus หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพจ Rode Thailand และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ